สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายๆคนหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้ แต่ว่าอยากจะเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง รวมไปถึงมีอายุที่อยู่ได้อย่างยาวนาน เพื่อจะใช้ชีวิตกับครอบครัว และลูกหลานได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันปัญหาเรื่องของสุขภาพของผู้สูงอายุในประเทศไทยมีรายงานกันเข้ามามากมายหลายอาการเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการความดัน หัวใจ เบาหวาน คอเลสเตอรอล รวมไปถึงข้อเข่าเสื่อม ความจำเสื่อม และที่สำคัญคือเรื่องของอาการนอนไม่หลับครับ ทั้งหมดนี้เป็นอาการพื้นฐานที่มักจะบั่นทอนคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในยุคปัจจุบันนั่นเองครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับทั้งในต่างประเทศและในประเทศไทยเอง ต่างก็ได้รู้ถึงคุณค่าของการใช้น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาดำ น้ำมันงามอน และรวมถึงน้ำมันปลา ซึ่งในงานวิจัยนะครับได้มีการบ่งบอกถึงหลายอย่างของคุณประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด ลดน้ำตาลในหลอดเลือด ลดไขมันในหลอดเลือด สร้างความแข็งแรงให้กับหลอดเลือด รวมไปถึงยังลดเรื่องของปัญหาไขข้อและกระดูกต่างๆ ตามร่างกาย มากไปกว่านั้นเรื่องของความทรงจำและก็เรื่องของการนอนหลับสบายก็ช่วยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของคุณค่าที่เกิดขึ้นของน้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติทั้งหมด ห้า ชนิด ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากขึ้นอย่างไรบ้างจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางไปติดตามชมกันครับ
การสกัดเย็นนะคะก็คือการแยกน้ำมันเนี่ยออกมาจากส่วนต่างๆของพืชค่ะ โดยที่การสกัดเย็นนี้นะคะไม่ผ่านกระบวนการทางความร้อน ซึ่งน้ำมันที่ได้นะคะก็จะมีลักษณะใสไม่มีกลิ่นหืนและก็ยังคงคุณค่าสารต่างๆ วิตามินต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไว้อย่างครบถ้วนค่ะ ซึ่งดีกว่าการสกัดในวิธีอื่นๆค่ะ น้ำมันรำข้าวนะคะก็มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ ก็คือโอเมก้าสามหกเก้านะคะ ซึ่งกรดไขมันไม่อิ่มตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเผาผลาญไขมันอิ่มตัว แล้วก็ลดระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ และก็ระดับ แอล ดี แอล นะคะ โดยยังเพิ่มระดับ เอช ดี แอล ค่ะ ซึ่งป้องกันโรคโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดต่างๆ เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายค่ะ น้ำมันกระเทียมนะคะ น้ำมันกระเทียมเนี่ยก็จะมีสารในกลุ่มออร์แกโนซัลเฟอร์ค่ะ ซึ่งสารนี้ค่ะให้กลิ่นกระเทียม และนอกจากนั้นก็ยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย คือลดระดับไขมันในเลือด น้ำมันกระเทียมนะคะ น้ำมันกระเทียมจะมีสารในกลุ่มออร์แกโนซัลเฟอร์ ซึ่งให้กลิ่นในกระเทียมค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ น้ำมันกระเทียมก็ยังช่วยลดระดับไขมันในเส้นเลือด ซึ่งส่งผลให้สามารถควบคุมระดับความดันโลหิตได้อีกด้วยค่ะ น้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลาก็จะประกอบไปด้วยกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยกรดโอเมก้าสามหกนะคะ ซึ่งก็คือ อี พี เอ และก็ ดี เอช เอ ค่ะ อี พี เอ และก็ ดี เอช เอ ในน้ำมันปลานะคะ ก็อาจจะมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและก็สมอง อาจจะช่วยในการความจำ และก็การนอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนน้ำมันงามอนนะคะ นอกจากจะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวแล้ว ก็ยังจะช่วยบรรเทาอาการอักเสบ แล้วก็โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ค่ะ โดยที่จะเข้าไปแทนสารตัวกลางที่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็การทำลายกระดูกอ่อนค่ะ จากข้อมูลที่กล่าวมานะคะ ก็จะพบว่าน้ำมันแต่ละชนิดเนี่ยก็มีประโยชน์ที่หลากหลาย และก็มีการศึกษานะคะ ที่เมื่อรับประทานน้ำมันต่างๆเนี่ยร่วมกันก็ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการควบคุมระดับไขมันในเลือด การบรรเทาอาการอักเสบจากข้อต่างๆ การนอนหลับรวมถึงความจำด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ควรจะทานในปริมาณที่กำหนดบนฉลากนะคะ แล้วก็ควบคุมการรับประทานอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม แล้วก็หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้ใช้จริงหนึ่งท่านนะครับที่ใช้น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติทั้งหมด ห้า ชนิด และเห็นผลเป็นศิลปินตลกอาวุโสที่สำคัญเป็นอดีต นายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยไม่ใช่ใครที่ไหนพี่โทแระเชิญยิ้มครับสวัสดีพี่โทแระครับ
สวัสดีครับ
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 อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
อายุตอนนี้นะครับ
ครับ
หกสิบเจ็ด
โอ้โหกำลังจะก้าวสู่วัยเจ็ดสิบด้วยความแข็งแรงเพราะหกสิบเจ็ดก็ยังแข็งแรงขนาดนี้เลย
ครับผม ก็ดูภายนอกก็น่าจะแข็งแรงนะครับ
ครับผม
แต่ภายในนะครับ
อืม
มันมีปัญหาตลอดนะ
เหรอครับ
คนเราไม่ใช่ว่าจะยืนหยัดอยู่ได้หรอกครับ
อืม
เรื่องราวของสังขารเนาะ
ครับ อืม
หนึ่งตัวผมเองเนี่ย ถ้าจะถามกันตรงๆแล้วเนี่ย มันมีอะไรบ้าง โอ้โห แทบจะเยอะมากแต่ที่เน้นหนักๆเลยสำคัญคือหนึ่ง
ครับ
เรื่องราวของการพักผ่อนแล้วก็เรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวของต่อมลูกหมาก
อือฮึ อือฮึ
หืดหอบ แล้วก็ไขข้อ
ครับผมเรื่องราวของการนอนไม่หลับเนี่ยผมทราบมาว่าน่าจะมีปัญหาที่สืบเนื่องมาจากการที่พี่อยู่ในวงการตลกมาอย่างยาวนานเกือบเกือบสี่สิบปีสี่สิบปีว่าง่ายๆ
ครับ สี่สิบ ครับ
นะครับใช้ชีวิตกับคาเฟ่
ใช่
นะครับช่วงชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงพี่
อ๋อ ตอนนั้นก็พูดตรงๆว่าเย็นก็ต้องออกจากบ้านไปทำงานแล้ว หกโมงเนี่ยเริ่มทำงานแล้ว
อืม
นะครับ กว่าจะได้กลับบ้านก็ประมาณตีสามตีสี่
อืม
แล้วจะนอนเวลาไหน แล้วจะตื่นเวลาไหน
ครับ
นั่นแหละครับ คือปัญหาชีวิตว่านอนน้อย
อืม เวลาเพี้ยน
ใช่แล้ว
กินเป็นเวลาไหมพี่
ไม่เลย
อืม
ไม่เลย บางทีก็ดูคิดดูเอาว่าใครจะทานข้าวต้มตอนตีหนึ่งตีสองตีสามล่ะเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยก็กินไม่เป็นเวลาแล้ว
เออ ครับผม
เขากินกันหกโมงเย็นก็กลับบ้านนอนกันแล้ว แต่เราเนี่ยบางทีหกโมงยังไม่ได้ทานเลย
อืม ครับผม
นะครับ ต้องมาทาน อ่า ตีสองตีสาม
ครับ
ครับ
แล้วมันสะสมจนส่งส่งผลยังไงต่อร่างกายบ้างครับพี่
อืม ก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าหนึ่งเรื่องการหลับนอนไม่ได้หลับนอนแล้ว
ครับ
นะ แล้วก็เรื่องราวของ เอ่อ หืดหอบตามมากรดไหลย้อนนี่อีกเนี่ยเนี่ย
อืม อา
มาตามมาติดๆเลย
โอ้โฮ
อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วเรื่องราวของต่อมลูกหมากโตนี่ไง
อืม
นี่แหละปัญหาชีวิต
วัยแบบพี่ถั่วแระแบบนี้ทำงานทุกวันตื่นเช้ากลับมาดึกดื่นแล้วต้องตื่นเช้าใหม่ในวันรุ่งขึ้นมีปัญหาเรื่องสมองและความจำบ้างไหมครับ
ครับ โอ้แน่นอนครับ บางทีมุกตลกเนี่ยต้องจำนะ
เออใช่
ไม่ไม่ใช่ว่าพูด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 ไปแล้วไม่ไม่มีสาระไม่มีเหตุผลมันไม่เข้ากับคนอื่นเขาไม่ได้นะ
เออ จริงครับ
มันต้องจำแต่ว่าถ้าทำความจำไม่ดีเนี่ยมีอุปสรรคแน่นอนนะครับแล้วก็การยืน
อืม อืม อืม
ยืนเล่นนะครับเนี่ยมันจะปวดเมื่อยไขข้อสำคัญ
อืมอืมอืม ครับ อืม
เรื่องนี้สำคัญมากครับ
ครับผม เพราะงั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้ามาตามวัยตามที่พี่ถั่วแระได้ล่วงเลยมาจนเกือบจะถึงอายุ เจ็ดสิบ แล้วนะฮะ แล้วมีตัวช่วยยังไงในการดูแลสุขภาพบ้างครับ
เอ่อก็มีเพื่อนแล้วก็ญาติๆนะครับก็บอกว่าลองนี่เลย
อืม
สารสกัดเย็นธรรมชาติห้าชนิด
จากน้ำมัน
จากน้ำมัน
อ่า
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากนั้นที่ลองทานมาเป็นเวลาเดือนกว่า
อืม
ปรากฏว่า ลองนะครับแล้วต้องศึกษาแล้วก็ลองดูว่า
อืม
คำว่าลองเนี่ยเราต้องดูว่ากินแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
อืม
มันมันเอ้ยความจำดีขึ้นไหม
ครับ
เอ่อนอนหลับลึกไหม
อา
ไม่ไม่ตื่นไม่ตื่นบ่อยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไขข้อเนี่ยมันมีอาการแบบนั้นไหมปวดเมื่อยเมื่อยล้าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมีไหมปรากฏว่ามันไม่มีไง
อา อืม ครับผม
มันหายอ่ะ
อืม
แต่ว่าข้อยังชั่วขึ้นนะ
อ่าคือเดี๋ยวเคลียร์ทีละอาการกันก่อนนะครับคืออย่างที่พี่ถั่วแระบอกว่าใช้งานเข่ายืนเดินนั่งนอนมีปัญหา
ครับ ครับ
มีอาการก๊อบแก๊บมีเสียงให้ได้ยินเนี่ย ส่วนหนึ่งคือโชคดีตรงที่ว่าน้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ ห้า ชนิด หนึ่งตัวในนั้นคือมีเซซามีนที่มาจากน้ำมันงาดำครับพี่ ก็เลยมีส่วนช่วยทำให้ลดการอักเสบที่เกิดขึ้นจากข้อเข่า
อ๋อ
สุดท้ายครับ หลายคนบอกว่า หกสิบจะเจ็ดสิบ เนี่ย ความดันหัวใจเบาหวานแพ็กเกจนี้มักจะมาพี่ถั่วแระมาหรือยัง
อ๋อ ก็หมอบอกเตรียมตัวนะ <laughs>
เตรียมตัวไว้ดีกว่า ให้ป้องกันไว้ก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าประมาทไว้ก็จะไม่ดีครับ
ใช่ครับ
ความดันหัวใจเบาหวานเหล่านี้นะคุณผู้ชมครับ โชคดีที่ว่าสารสกัดเย็นจากธรรมชาติน้ำมันของเราทั้ง ห้า ชนิดเนี่ย มีเรื่องของสารสกัดจากงาขี้ม้อน แล้วก็รวมไปถึงสารสกัดจากน้ำมันกระเทียมด้วย ที่ช่วยดูแลเรื่องของหลอดเลือด ทำให้ลดนะครับเรื่องของคอเลสเตอรอล ไขมัน แล้วก็น้ำตาลส่วนเกินได้เป็นอย่างดี
ครับผมก็มั่นใจแล้วนะครับว่าน้ำมันสกัดเย็นธรรมชาติห้าชนิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมแล้วเพราะว่าเราได้ลองแล้วเราได้รู้คุณภาพแล้วว่าเขาเป็นแบบไหนมายังไงทำไมเราถึงได้ก็แก๊กก็แก๊กไม่มีในเรื่องของไขข้อไม่มีแล้วนะดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการหลับนอนก็นอนหลับได้ลึกดีอย่างนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องราวของหืดหอบอากาศลดน้อยลงมากๆนะครับแล้วก็เรื่องราวของเบาหวานหรือความดันหรือคอเลสเตอรอลที่ว่ากำลังจะมาแล้วก็เราไปตรวจแล้วไม่พบไม่เจอครับ
ครับ ครับ และที่สำคัญคือผลิตภัณฑ์นั้นผ่านมาตรฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรับรองจาก อย จี เอ็ม พี และมีเครื่องหมายฮาลาลด้วย
ครับ
ก็สามารถที่จะทำให้หลายๆคนใช้ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้นกับผลิตภัณฑ์น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติทั้งหมด ห้า ชนิดนี้นะครับ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โทระเป็นอย่างมากที่ใช้จริงเห็นผลและมาถ่ายทอดประสบการณ์ในรายการขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้กับ Panja Oil นะครับน้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติทั้งหมด ห้า ชนิด ใช้ง่ายๆในการดูแลสุขภาพได้ทุกวันครับหนึ่งกระปุกของเราบรรจุ หกสิบ ซอฟต์เจลนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้ได้อย่างยาวนาน หนึ่ง กระปุกคือ หนึ่ง เดือนครับ วันนี้คุณผู้ชมเราให้โปรโมชั่นไปเป็น สาม กระปุก และถ้าเกิดคุณผู้ชมโทรก็มาก่อนรายการจบนะครับ เราแถมให้อีก หนึ่ง กระปุก เป็น สี่ กระปุกด้วยกันใช้ได้อย่างยาวนานถึง สี่ เดือนครับ จากราคาเต็ม สี่ กระปุกนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท เหลือจ่ายราคาเบาๆเพียงแค่ หนึ่ พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รีบโทรด่วนตอนนี้ก่อนที่จะหมดกลางรายการนะครับที่ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า แปด เก้า โทรตอนนี้เลยครับ วันนี้อย่ารอช้านะครับกับการดูแลสุขภาพดีๆ และแข็งแรงอย่างที่พี่ถั่วแระได้บอกไปนะครับกับ Panja Oil น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติทั้งหมด ห้า ชนิดครับ หนึ่ง กระปุกบรรจุ หกสิบ softgel นะครับใช้ได้หนึ่งกระปุกนี้คือ หนึ่ง เดือนด้วยกัน วันนี้คุณผู้ชมไป สาม กระปุกครับและโทรก่อนรายการจบแถมฟรีให้อีก หนึ่ง กระปุกด้วย ใช้ได้อย่างยาวนานทั้งเซตนี้ สี่ เดือนด้วยกันนะครับได้ไปถึง สองร้อยสี่สิบ softgel ด้วยกัน วันนี้คุณผู้ชมครับ สี่ กระปุกนี้ถ้าเกิดว่าได้รับไปนะครับจากราคาเต็ม ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหลือจ่ายราคาเบาๆในการดูแลสุขภาพเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วนตอนนี้ก่อนที่สินค้าจะหมดกลางรายการครับ ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า แปด เก้า โทรด่วนครับ